ครับผมสวัสดีครับผมผมสุดท้ายผมกับผ้าเออถ้าเพิ่นบ่มาน่ะ
อะไร
หนูมาจากไหนลูก
ไม่รู้อะตามตามรถคันข้างหน้ามาครับ
<laughs> เอายูค่าขึ้นใส่รถนี่ก่อนนี่
ไป
ไปหย่อนตัดเอา
เอาเลยบอกปฏิบัติงานเลยบอก
ยูคาเราจะเอา
ไอ้เมื่อไปฮักเอาละ ฮักเอา
อย่ามาใช้
เขาไม่ได้เอามีดมาเด้
อย่ามาใช้หนูนะ
โอ
หนู
้
หนูเอามีดมา
เป็นผู้ชายอ่ะเป็นผู้ชายมันไม่ทำ
อันนี้ หนูพุก หนูพุก
หนูพุกเอามา หนูพุกเอามา
ตัดแล้วยังไม่ได้จ้างเขาเจ้ามาตัดตัวน่ะยาล่ะเขาเจ้าบอกว่าจะเอาสี่พันห้า
เอามา
เนียน
ฮะสี่พันหา
ป้าอีกอยู่บ่มีอันนึง
และหน้า
อืม
เอา
รีรีออกรีออกแล้วคอยกินคอยจะไปละ
เอาเอา
เออตามมาโลดแล้วทีนี้ไปลากมาดอก
อืม
บ่าวบ้านนาบุกป่ามาแล้ว
มาตัดให้แน่ ที่จ้างสี่พันห้า มันก็หกตรงนี้แหละข้างใต้บ่หกมันไหน
ธรรมดา ป้าจะถามข้างหลังที่ยา
เพิ่นว่าอยู่ในสี่พัน ที่มาทางป่า
เนี่ย ขาเพิ่นก็บ่ได้บัดนี้
ขาก็บ่ได้บ่ได้เอามา
ตั้งเครื่องรถพุ่นล่ะ คือหลังคารถตากแดดหลังคารถลูกเจ้าพู
ไปตามรถไม่ไปเอามาให้
จังบ่ตากแดด อุ้ยต้อง
เอา น่าจะเอาลายบ่
อันนี้บอก
ไม่ได้เอาเยอะค่ะรถมาแค่สองคัน
โอ้มันได้มีแต่อย่างมาพอเลย
ว่ามันมันนั่งอยู่
เจ็ดร้อยเฮ้ยโอ้เจ็ดพัน
นี่เมื่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดพันสี่ร้อย
อ๋อถ่ายน้ำเนี่ย
วันยาได้ทอนวะเลย
จักแล้วเตมีหูจักแล้วป้าแตนยืนเธออันก็ไปเธอละค่ะ ยากระถิ่นมาเธอเลยล่ะ
โอ้เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี โทรมาเรียนนำรถ ไว้ผู้นี้ไปโทรผู้นี้ไปโทรสองคนคนละสองชั่วโมงสามคนสามชั่วโมงทีนี้
อยู่ต่างประเทศนะ
บอกกล้องมาน้ำแน่เห็นว่ากันเลย
ไหนกล้องนี้บ่
แล้วตักสะก้อน
เอา
อันเดี๋ยวยังไงอันแล้วก็อันแล้วก็ขาอันนั้นเดี๋ยวขามาปัดขาผู้เหลือนะ
โอ้ เออ
คุณแบกไปคุณคุณตัดแล้ว
น่ะมาก็
ผู้สันยังไงแบกไปผู้สันยังไง
พินิจเอารถพินิจออกแม่
ผู้บ่าวทาก่อนเด้อกำลังอันลักไม้ยูคาเข้าไปขาย
บอกผู้เบา
เออ ผู้บ่าวทาก่อนเด้อ
ยา
ไอ้มือเราหักกับซื้อมาเราไปกิน
ได้จ้ะลงลงลงมาเลยเด้ออันละมอบเพิ่นเอาส่งเพิ่นเอ็มมี่
ป่านนี้ค่อยสิมาเลื่อยมันสิท่านเขาเจ้าติบักเมือด
ไอ้นี่เลยตัดไม้ไผ่นี่ป่ะ ไม้ไผ่ลำใหญ่ลำน้อย ไม้ไผ่เอาลำใหญ่ลำน้อย
ลำพอดีแบกได้นี่แล้ว
นี่บ่ เอาลำนี้บ่ พอดีค่อยแบกบ่ได้ มันเลื่อนอะไรนี่นะ
อ่า เบิ่งคนตัดเนี่ยเบิ่งคนตัดไอ้คนเด้อ เอาไปได้เลยหมอน้องเปรี้ยว
บ่รู้อ่ะหนูตัดบ่เป็น แต่เกิดยังยังไม่เคยตัดไม้อยู่
ปีนไปป้าเกิด
ตัดยังไงอ่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้นะคะ
เดี๋ยวเด้อคอยสิลากไปทางนั้นในตรงนี้
ได้ได้ แอชิดผ้าลงว่ะ
เราก็พาหลอกไปสิ อุ้ยได้นะเฮ้ย
จ้าขยันมากนะคะแคทเปรี้ยวคนสวยของเรา
แม่เอารถชนิดออก
เดี๋ยว
เอ้ยดึงไม่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เอาไป
ฮะ
ที่เจ้าเอาอยู่ เข้าไปเลย
เดี๋ยวตัว
ได้ได้สองนาที
จะออกอะไรยัง
ปั๊บชั่วโมงนี้ก็พอ
เอาโทรศัพท์ออกนะ โทรศัพท์ออกเลยสองเครื่อง อือดีจุดตาไทยก็ได้ เอ้ย
อืม
ไปเมื่อเมื่อเมื่อแปดนาทีละ
ไม่ เฮ้ยนะแล้วจังไรก็ได้หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ละ
แล้วเมื่อเราห้ามโตขึ้นโตแล้วก็ ไปเที่ยวเช้า ผมล่ำพอดีพอดีนะ พอดีพอดีนี่คือความหมายได้ไหม
ตัดไฟอ่อนแท้
อะไร
เจ้า
ฮะ
ไฟคืออ่อนแท้ ไฟแข็งบ่ น้ำแข็งบ่ไฟอ่ะ
เอา
อ่อนโอ้
แอนซี่เจ้ากะละมอนเจ้ากะไม่น่ะ
นะ
เจ้ากะละมันบอจะเป็นสางมันบอ
เอาเป็นลักเมตร
ฮะ
เป็นตัดเป็นลักเมตร
เออเขาจะอายุ ได้ได้จักรักขนาดอันนึงน่ะ ตามบอก
โอ้มันได้หลายหลักกูเนี่ย
แม่นบอกว่าหมายถึงว่าเจ้าตัดมาอันนึงนี่มันได้จักรักนะตามบอก
โอ้ประมาณ ไอ้ประมาณ ลัก มันอ้อมผู้เด้คือปีที่แล้วนี่แหม่พี่นิด
อันนี้หรอ
ตาสมมติแล้วเฮาอยากไปเทเอา
ไม่ใช่เอาบอก
แล้วเฮาอยากไปวัด
เอาไปแรงเอาให้เป็นลักแหม่
เอาเอาไม้แก่ๆ
เอาเข้าเลิก
เลย
นะเป้ว
เอาเข้า
ผู้ผู้เอาไม้แก่ๆนะ
เอาง่ายๆเลยเป็นหยัง เออนี่ละนี่ละนี่ละ
เอาไม้แก่ๆนะ
ตัดไม่ไผ่อ่ะตัดแก่ๆเหมือนหญ้า
เปรี้ยวนะคะ
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกค่ะตัดแก่ๆคือกันนี่
เกี้ย แอบ
ผู้ผู้ต้นน่ะต้นน่ะมันได้ไม่ได้การนะปุ๊นะต้นน่ะต้นน่ะผู้ผู้
เห็นหน้าย่าที่ไว้ตัดหัวไปอ่ะ
มันพอดีเลย นั่นน่ะตาตัวผู้ มันนี่มันลำใหญ่โพดละมานี่นะนนเนาะ ลำใหญ่โพดนี่นะกอนะพอดีนะ
นี่นี่นี่มันรอบ
เออหาเลือกเอาต้นเอาต้นน้อยมันแก่ๆแดงแดงแดงเออแม่นเออต้นนั้นล่ะ
นี่นี่นี่ ก็แก่
แก่อยู่มันใหญ่โพด
ลอก
โอ้กันนี่ก็ไม่เห็นหลัก
แม่นบอก
เอาเอาลักมันมายุค่าตอกลงแล้วก็เอาไม้ไผ่
มันมีนะ
อันนี้ก็เอาไปพานี่ก็เอาไปพา
ตี เอาไปผ้าเลยบอก
ผ้าบอก
แมน
ผ้าเอาบอก
แมนครับ
อ่าผ้าเอาโลดจ้ะเอา
ปีแล้วก็พา
ก็เขาเราเปลี่ยนเอารับเป็น
เลยเอาเลย เป็นผู้ชายแล้วตอนนี้เมื่อกี้เป็นไอ้เทือง
แมนเอานี่ไปพาเป็นเอาแมนปีที่แล้วก็พาได้หรอ
บอก
ไปไปพาเขาเจ้าอยู่
เออเอาผ้า
เอาพาสี
เอาโลดเอาผ้าก็เอาเลยเอาซ้ำนี้ได้เห็นผ้าเนาะ
เอาลำสูงยังไง ก็คือเอาหน่อยลำ พาได้สี่หา
อันนี้นะบอก
เมื่อยแล้ว
เราไป
เอาเย็นปีที่แล้วพาสี่มาแล้วไป ปีประมาณสองหมื่นแล้วจะเอาไปตอกมัดลวดเอา แค่ไปวางไอ้ตะไคร้
นี่โบแมนนี่คือ
เอ็นเลยเอ็นเลย
เขาเอ็ดทางไตเนี่ยเลยเนี่ยเขาเอ็ดทางหลังแล้วเขาก็เตาะลักขึ้นกับตีไผ่อ้อมเลย
ครับ แมน
แล้วก็ติดมัดผ้าโยงไปนั่นเลยบ่ได้อันไปเอ็ดกระโลบลงมาเลย นี่ละ
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาว่าใหม่ เอาเอาเอาเอ็นทำไมเขาเบิ้ง
อันนี้ก็สิบ่
อ่าจำนี้
หนึ่งสองเนี่ยแต่ว่าเขาเหลาเนาะตอกลงละเขาเขาอ้อมทางใต้ผีได้อ้อมทางใต้ผีได้
จะเป็นข้าวตากผ้านี่บ่
ออมทาง
ปะเนี่ย
เป็นข้าวตากผ้านี่บ่
ใจ
แม่น
มีกระพาเอาเว้ยพาซีนี่ ไม่ใช่บ่เปลือง
ฮะ
ไม่ใช่บ่เปลือง
มันยังไม่เปลืองเนาะอ่าตามช่างเลย
เออ
อ๋อตามช้างเราช้างยังไงเลย
อ่าตามช่าง
แต่ว่าอันที่ว่ามันถ้าถ้าเขาตีวงงามๆแล้วมันจะออกมางามเลยถ้าแบบ
แม่นครับเป็นโครงงามอ่ะ
แบบ ต้องต้องอันแท้ได้โมเมนต์มากะเอาเลยว่าให้กะเลย
แค่เอา
ถึงเชือกแล้ว
ตัดไปแล้วค่อยไปได้ไปขึงเชือก
โอเคเอา
เอาปั๊ม
ไปอาเชียแล้วเรามาทางนั้นนะ
มันได้สักต้นแล้วนะ
เดี๋ยวจะตอนละ
ได้สักต้นแล้ว ไปก็มีห้าไปนะ เดี๋ยว ก็มีห้าไปน้ำมันนะ เกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดอะไรขึ้น
ไปดูก่อน ไปดูก่อนว่าแอดชีทำอะไร
เบลไอ้ ฮะ
แอดชีทำอะไรอยู่ในดงนั่น
แล้วที่เฮานี่
ฮะ ได้อยู่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะไปดูแอดชีก่อนนะคะ
จักจ่ายมันสิก้อง
เกิดอะไรขึ้น ฮะ
เป็นนิดแต่ว่าขี่เหยียบ
อย่ามา มันว่ามันขี่อยู่ มันไม่แม่นไปหาเห็ด หาเห็ดเอิญเชื่อแบบนั้น
ไอ้มืด
จะเป็นสามคน
โอ้โหมันเลยคือหัวห้าด้วย
ไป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 เร็ว
ต้ม
โทรศัพท์ จะสั่นสะเทือนแต่ตัวนี้เราก็ไม่รอดแล้ว
อืม น่วง
อ่ะเดี๋ยวโทรศัพท์นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่สิไป ได้บ่หยิบบ่
นี่นะ
ไม่ได้นะพี่ปู
ตัดแบบนี้จะเป็นอะไรไปแค่เอาไปวัดเอา
เออแต่แบบนี้เอาลำหน่อยไปมันเปลือง ลำหน่อยไป
อ้าวไปที่โล่เลยนะ
ตัวลำใหญ่พามยาวเลยไง
ไม่รอดหรือว่าเอาเท่าไหร่หลายยันนั่นเลย
ที่โล่เอาไปห้าหลายเลย
แข็งแรง
อ่อนหมด
เนาะ
อ่ะยังไงเนี่ย
ไม่ใช่เอาลอดทางเข้ามาค่ะบอกว่าได้กับแม่เลย ใหญ่คนบอก
ว่าไม่มันอ่อนมันต่อบลง
อันที่ทางเข้ามาใหญ่คนบอก
มันไม่ของเล่น
เอาที่เกี่ยวขี่ผ่านมารถรถแจ็คเสียงเป็นซอง
บริสังเกต
พาหมดแล้วไป ไอ้มืดพาหมดแหละ
ฮะ
พาหมดแหละ
เด็กไทยรถที่เบียดเนี่ย
คมอยู่บ่
ผู้ลองแล้วนะคะเป็นไงบ้างน้องเสื้อ
พี่ปูพี่ปู ดึงมั้งด้วยนะ
ดึงบลง ตัดยาวนะมันเหล่าห้าเหล่ามือได้บ่มือ
ฮะ
ยาวเหล่ามือได้บ่
หลักอยู่เลยนะ
ลากไปเลยบ่ โอ้ยในที่สุดก็ทำเร็จ
คนละครึ่ง เขาเฮ็ดโครงการคนละครึ่งกัน โอ้โทรศัพท์เจ้าบ่ หัวเฮาหรือหัวเจ้า
เอาไปนะ ไม่เอาละไม่เอาไก่ปานนี้ละเฮ้ย
เป็นลากไป
เอาเอาเอาดูน้องปุ๊ดูน้องปุ๊จ้า
เอามาเอามา มาเลย
โอ้ย
นึกว่า เอาปุ๊ทำไมเนี่ย
โอ้บักไงนึง
โอ้มันค่าเคอ พี่ดิเซลก็ดู
อืมคือมีตัดให้ไปหึง
แน่นอนแน่นอน
แกแกน้ำ
แก้ว
อ่อนกระยาทิ้ง
อืม
เออเอาล่ำแค่แก้มันน่ะล่ะกันเบาอยู่
ก็ละตัดได้บ่แก้ก็จะเชื่ออะไรดอก
ปล่อยเอา
ได้หมู่อยู่บ่ไอ้เช็ด
มันเอาไปเจ๊กเลยมันน่ะ แต่รอทางนี่ไม่ได้บ่สิเด้
จักบ่เอาเลาะทางนี่นะมันพกบ่
ยห้าไปบนไหนก็ดอก
คือผีเอ้ย
ห้าไปบนไหนก็ได้ก็ดอกเอาเดี๋ยวรอยิ้มทางนี่จ้ะ
ถ้าเอาหลายอยู่เขากาประมาณ โอ้หลายอยู่นะ